สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Rule of TAN's Channel วันนี้ผมจะมารีวิว iPhone SE ปี 2022 หรือว่า iPhone SE 3 ก็ตอนแรกจริงๆเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะซื้อเจ้า SE 3 เข้ามาลองใช้งาน แต่ด้วยความที่รู้สึกว่าตัว A15 Bionic ที่ใช้บน iPhone 13 Pro เลยแล้วก็ iPhone 13 ตัวอื่นด้วยมี power efficiency ที่ดีมาก แล้วก็ไม่ว่าจะเป็น iPhone 13 mini ที่แบตเตอรี่เล็ก 2,000 นิดหน่อยมิลลิแอมเนี่ย ก็สามารถใช้งานได้ทั้งวันนะครับ ก็เลยอยากจะรู้ว่าแบตของ iPhone SE Generation 3 เนี่ย มันใช้งานได้อะไรเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ย ที่สนใจ SE 3 เนี่ย ถ้าไม่ใช่คนที่ไม่ค่อยได้ใช้โทรศัพท์ ก็อาจจะเป็นคนที่อยากจะได้มาเป็นเครื่องสำรอง หรือว่าเป็นคนที่มีงบประมาณประมาณเนี้ยสำหรับหมื่นกลางๆ อยากจะได้ iPhone สักเครื่อง แต่ว่า concern กับเรื่องแบตเตอรี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เดี๋ยวมาไขซื้อเลยสำหรับ iPhone SE Generation 3 ที่ผมใช้งานมาจริงๆ ประมาณ 5 วัน ก็ disclaimer ก่อนนะครับ วิดีโอนี้ไม่มีสปอนเซอร์ Apple ไม่ได้ส่ง iPhone มาให้ผม แล้วก็การใช้งาน 5 วันของผมเนี่ยเป็นการใช้งานที่ base จากการใช้งานจริงๆของผม ไม่ได้มีการต้องการ test เกมเพื่อให้มันแบตเตอรี่หมดเร็ว หรือว่าไม่ได้มีการไป test 5G เพื่อทำให้แบตเตอรี่หมดไวเยอะๆ หรือว่าไม่ได้มีการใช้งานให้มันแบบประหยัดพลังงานมากๆ อะไรแบบนี้นะครับ เป็นการใช้งานที่ใช้งานในชีวิตประจำวันจริงๆ แล้วก็ใช้เป็นเครื่องหลักจริงๆ ทุกแอปพลิเคชันแอปธนาคารอะไรพวกนี้เนี่ยสวิชมาอยู่ใน SE Generation 3 ตัวนี้ทั้งหมดเลย ไม่มีเป็นเครื่องสำรองอะไรทั้งสิ้น ก็ใครที่เคยดูคอนเทนต์ของ Rule of TAN's Channel นะครับ และยังไม่ได้กดติดตาม ยังไม่ได้กดไลค์คอนเทนต์ต่างๆเนี่ย ก็สามารถทำให้ตอนนี้จะเป็นพระคุณมากเลยครับ โอเค เดี๋ยวขอพูดถึงโดยรวมของ SE Generation 3 ก่อนแล้วกันนะ เป็น background นะครับ ยังไม่ได้ลงลึกในเรื่องรีวิวเนาะ คือ iPhone SE เนี่ยเปิ้ลบอกว่า iPhone SE เป็น iPhone Special Edition ใช่ไหม แต่ที่ผมเห็นเนี่ย มันไม่เห็นมีอะไร Special เลยอะคือถ้าพูดจริงๆ iPhone SE ตั้งแต่ SE ตัวแรกเนี่ย มันคือการที่ Apple recycle ของที่อาจจะเหลือในโกดัง หรือว่า recycle วัสดุที่อยู่ในตัว production line ของเขาอยู่แล้ว ที่มันยังใช้ไม่หมดอะเอามายัดตัวไส้ในหรือว่า SoC หรือว่าโมเด็มเข้าไปเนี่ย ตัวใหม่ ก็คือง่ายๆ อย่างตัวนี้เนี่ย คุณซื้อ iPhone SE ในปี 2022 คุณได้ body iPhone 8 จากเมื่อ 4-5 ปีที่แล้ว แต่ว่าคุณได้ SoC A15 Bionic ที่แรงที่สุดในโลกสมาร์ทโฟนปัจจุบันนี้ของปี 2022 คุณได้ 5G ถึงแม้ว่าจะเป็น 2x2 ก็ตาม คุณได้ Wi-Fi 6 แต่ว่านอกจากสเปคเรื่องของ SoC ต่างๆ แล้วก็โมเด็มต่างๆ เนี่ย ทุกอย่างมันคือสเปคของ iPhone 8 ครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอ เป็นตัว Touch ID Scanner ที่ยังมีอยู่ เป็นตัวเซ็นเซอร์กล้องหลังก็ยังเป็นของ iPhone 8 แม้แต่เคสอะครับ มันก็ยังใช้ร่วมกับ iPhone 8 แล้วก็ iPhone SE Generation 2 ได้ด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นถ้าใครจินตนาการไม่ออกจริงๆเนี่ยว่า iPhone SE เป็นยังไง มันคือ iPhone 8 ที่ใส่ A15 Bionic แล้วก็มีโมเด็ม Qualcomm X65 เข้าไปให้จับ 5G ได้แค่นั้นเอง โอเค โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ เป็นเหล้าใหม่ในขวดเก่าอย่างแท้จริง โอเค ทีนี้เข้า section รีวิวจริงๆแล้ว เดี๋ยวเริ่มกันที่ดีไซน์ก่อนเลยแล้วกันนะครับ iPhone SE Generation 3 ปี 2022 ของ Apple เนี่ย ใช้ body อย่างที่ผมบอกไปคือ iPhone 8 เลยจริงๆ คือเป็น iPhone 8 เลยครับ ขนาดเท่ากับ iPhone 8 เท่ากับ iPhone 6 ถ้าเทียบ dimension ตัวเครื่องจริงๆแล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่า iPhone SE Generation 3 เนี่ย หรือ iPhone 8 เนี่ย มันขนาดเล็กกว่าตัว iPhone 13 Pro แล้วก็ 13 ธรรมดานิดหนึ่ง คือสำหรับผมไม่ได้เป็นปริมาณที่มากเลย แต่ว่าหน้าจอเนี่ยมีขอบทั้งบนล่างที่หนามาก ด้านซ้ายขวาก็หนาใช้ได้ ตัวพื้นที่การแสดงผลเนี่ย น้อยกว่า iPhone 13 mini ที่มีขนาดเครื่องเล็กกว่าตัวนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่บอกว่าอยากได้เครื่องเล็กให้ซื้อ iPhone SE Generation 3 เนี่ยไม่ถูกซะทีเดียวนะ ต้องบอกว่าอยากได้จอเล็กถึงอยากได้ iPhone SE Generation 3 มากกว่า ซึ่งเอาจริงๆ ถ้าเรื่องตัว Dimension เนี่ย ถ้าคุณมีงบหน่อย แล้วคุณไม่ได้อยากได้จอเล็กแบบนี้เนี่ย คุณไม่อยากได้ Touch ID ตรงนี้จริงๆ เนี่ย ผมว่าซื้อ iPhone 12 mini จาก Generation ที่แล้ว หรือว่าเพิ่มงบไปซื้อ iPhone 13 mini จาก Generation ปัจจุบันเนี่ยดีกว่าเยอะเลยครับ ส่วนเรื่องงานประกอบเนี่ย จริงๆ ก็อยากจะบอกว่ามันเป็นงานประกอบแบบ Apple นะ แต่ว่าอย่างเครื่องที่ผมได้มาเนี่ย มีขอบกาวแลบตรงหลังเครื่องน่าเกลียดมากเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ไม่น่าจะหลุด QC Apple ได้ รู้ว่าเคลมได้ แต่ว่า คือเรื่องแบบเนี้ยมันเป็นเรื่องที่แทบไม่ต้องใช้ความใส่ใจในการ QC Production เลยอะหลุดมาได้ไง วัสดุตัวเครื่องนะครับเป็นกระจกอลูมิเนียมกระจก ซึ่งกระจกที่ใช้เนี่ยก็อัปเกรดมาเป็นกระจกเวอร์ชันที่เคลือบ Ceramic Shield ของเวอร์ชัน iPhone 13 ในรุ่นปัจจุบันนี้ แต่จริงๆ มันก็ไม่ได้มีความแตกต่างอะไรมากเท่าไหร่ในการใช้งานจริงๆ โดยเฉพาะเมื่อเราติดฟิล์มมาเนี่ย แล้วก็แน่นอน coating ของตัวกระจก iPhone ห่วยเหมือนเดิมครับ ถ้าใครได้เครื่องมาเนี่ย ตัวหน้าจออยากให้ติดฟิล์มก่อน แล้วตัวหน้าจอของ iPhone จะลื่นขึ้นมากๆเลย การจับถือจริงๆ จะบอกว่าจับถือถนัดมือก็ถูกนะ มันจับถือถนัดมือ แต่ว่าการใช้งานจริงๆ แล้วเนี่ย ด้วยความที่เครื่องมันอ้วนอัตราส่วนเนี่ยมันไม่ได้เป็นอัตราส่วนสมัยใหม่แบบ 18:9 หรือ 19.5:9 หรือ 20:9 อะไรแบบนี้เนี่ย มันทำให้นิ้วโป้งเล็กๆของผมเนี่ยมันก็ไม่ถึงด้านตรงข้ามของจอเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เครื่องเล็กจริงแหละ แต่ว่ามันอ้วน เทียบกับ 13 mini เนี่ย 13 mini ใช้งานมือเดียวดีกว่าสำหรับผมนะ แล้วก็ 13 mini สามารถถือสบายใจกว่า คือ form factor ถูกใจมากกว่านั่นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณเน้นการใช้งานมือเดียวแล้วกำลังตัดสินใจกับ 13 หรือ 12 mini อยู่ ไปฝั่งนู้นเลยครับ สี คือสีแดงตัว Product Red มันก็เหมือนกับ iPhone 13 mini ของ Generation นี้นะครับ คือสีแดงอยู่ในระดับแดงที่มันค่อนข้างออกไปทางแดงเลือดหมูนิดนึง แต่ว่าก็ไม่ได้แดงเลือดหมูซะทีเดียว แต่ว่าอยากจะพูดถึงเคสหนังหรือว่า leather case ของ iPhone หน่อย ตัวนี้ซื้อมาประกบคู่กับ iPhone SE นะครับ ผมว่าเป็นเคสหนังที่ถูกใจผมที่สุดละตั้งแต่ใช้มา ข้างหลังเนี่ยมี Pixel 6 ที่ใช้ Bellroy อยู่ ก็ยังไม่ถูกใจเท่าตัวนี้ texture อะไรต่างๆเนี่ยโอเคมากเลย แล้วก็สีเข้ากับตัวเครื่องได้เป็นอย่างดี ถามว่าคุ้มราคาไหมกับเคสหนังตัวนี้ ผมมองว่า ไม่คุ้มแต่ซื้อได้ คือถ้าคุณเป็นคนที่จัดเต็มนิดนึงกับ accessory ผมว่าเสียตังค์ได้นะครับเคสหนังตัวนี้ แต่จำเป็นไหม ไม่จำเป็นเลย โอเค เรื่องดีไซน์ก็ประมาณนี้นะครับ จริงๆ ไม่อยากจะพูดอะไรมาก เพราะว่าจริงๆ อยากจะพูดแค่ว่ามันคือ iPhone 8 ด้วยซ้ำนั่นแหละ แต่ว่า นั่นแหละ ไปต่อที่เรื่องจอดีกว่า จอ <laughs> ก็ iPhone 8 เหมือนกัน จอมันคือจอขนาด 4.7 นิ้วที่เป็น Retina LCD นะครับ ก็คือจอ LCD ทั่วไปแหละ ความละเอียด เกิน HD ไปนิดเดียว ก็คือเกิน 720p ไปนิดเดียว แต่ว่าด้วยความที่จอเล็ก 4.7 นิ้วเนี่ย PPI อยู่ประมาณ 320 กว่าๆ325 326 อะไรประมาณนั้น มันก็ ดูถ้าดูใกล้ๆเนี่ยแน่นอนหยาบมากๆ แต่ถ้าอยู่ในระดับการใช้งานทั่วไปประมาณที่ผมใช้อยู่เนี่ย มันก็ รับได้นะครับ แต่ว่าตัว panel เนี่ยตรงๆเลย ถ้าเทียบกับมือถือระดับปลายๆพันนะครับของฝั่ง Android อ่ะหรือว่าเทียบกับ iPhone 12 mini จาก generation ที่แล้วเนี่ย นี่คือหน้าจอที่แบบแย่ที่สุดในสมาร์ทโฟนที่ผมเห็นมาใน rate ราคานี้ในช่วง 3 ปีที่ผ่านมานะ คือมันโอเคครับ มันใช้งานได้ มันไม่ได้เป็นปัญหาโลกแตกว่าแบบโหได้จอมาแบบนี้แล้วแบบใช้ไม่ได้เลย คือมันใช้ได้แหละ แค่มันแย่นะครับ มันไม่ได้ดีเลย ก็ว่าอะไรไม่ได้นะ เขารีไซเคิลฮาร์ดแวร์จาก 4 ปี 5 ปีที่แล้วเนี่ย เขาก็ช่วยทำให้โลกเราเขียวขึ้นเนาะ แล้วก็ลืมไปเรื่องโลกเขียวเนี่ย ตัวนี้ไม่แถมที่ชาร์จให้ในกล่องเลยนะครับ จอเนี่ยไม่รู้ว่ารู้สึกไปเองหรือเปล่า แต่ว่าตัวเรื่อง touch responsive เนี่ย คือมันไม่ค่อยติดนิ้วเท่าไหร่ แล้วก็อย่างผมเล่นโปเกมอนโกเนี่ย ผมหมุนบอลใช่ไหมโยน curveball เนี่ย มันชอบหลุดเองอยู่เรื่อยเลย ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ใช้ iPhone 13 Pro ไม่เป็น ตอนใช้ iPhone 13 mini ไม่เป็น ใช้ OnePlus 10 Pro ไม่เป็น ใช้ Pixel 6 ไม่เป็น ใช้เครื่องไหนไม่เป็นเลยนะครับ เป็นกับ SE เครื่องเดียว แต่เล่นเกมอย่าง League of Legends Wild Rift เนี่ย จอตอบสนองได้ค่อนข้างใช้ได้นะ ไม่ได้แย่ ไม่ได้รู้สึกแย่อะไร แต่ดูหนังเนี่ยไม่ต้องหวังเลยนะครับ แต่เชื่อว่าคนที่ซื้อเนี่ยน่าจะรับเรื่องนี้ได้อยู่แล้วล่ะ เพราะว่าน่าจะรู้เรื่องนี้เป็นอย่างดี ต่อมาครับ A15 Bionic A15 Bionic เนี่ย อย่างที่เรารู้กันนะว่ามันไม่ได้มี A15 Bionic variant เดียว A15 Bionic มันจะมีตัวที่ใช้บน iPhone 13 Pro กับ 13 Pro Max แรงกว่า ตัวที่ใช้บน iPhone 13 13 mini แล้วก็ SE Generation 3 ครับ คือมันแรงไหม มันแรงมากๆ มันแรงอันดับต้นๆ ในสมาร์ทโฟน คือมันแรงที่สุดรองมาจากตัว Pro นั่นแหละ Performance ไม่มีปัญหาครับ คือถ้าคุณได้ประสิทธิภาพประมาณไหนกับ iPhone 13 แล้วก็ 13 mini เนี่ย คุณได้ประสิทธิภาพที่ดีกว่าบน SE เพราะว่าหน้าจอความละเอียดน้อยกว่า แต่เรื่องประสบการณ์การเล่นเกมเนี่ย เรื่องความใหญ่ความเล็กของหน้าจอเนี่ย อันเนี้ยก็ต้องไปจัดการตัวเองกันเอาเองแล้วกันนะครับ แต่โดยเรื่องประสิทธิภาพเนี่ยมันโอเคเลย ความร้อนแทบไม่รู้สึกเลยว่าร้อนใช้งานมาเนี่ยคือจัดการเรื่อง thermal ดีมากๆสำหรับ SE ตรงนี้เนี่ยผมว่าโอเคเลยนะครับ จริงๆมันต้องโอเคอยู่แล้วล่ะ เพราะว่า A15 Bionic มันคือ SoC ที่ดีที่สุดในสมาร์ทโฟนตอนเนี้ยแต่เรามาคุยกันต่อเรื่อง connectivity ดีกว่านะครับ หรือว่าเรื่อง network อะไรพวกนี้เนี่ย iPhone SE Generation 3 รองรับ 5G แต่เป็น 5G 2x2 ครับ 2x2 MIMO ตรงนี้เนี่ยคือเอาจริงๆ ใช้งานทั่วๆไป คนทั่วๆไปใช้งานเนี่ยไม่รู้สึกถึงความแตกต่างอยู่แล้วล่ะว่ามันเร็วมันช้าต่างกันยังไง คือมันเร็วมากๆนะครับ ต่อให้เป็น 2x2 ก็ตาม แต่ถ้าคุณเอาไป speed test เนี่ย ยิ่งคนที่เป็นนัก speed test ซึ่งจริงๆ ผมรู้สึกว่าน่าจะต้องรู้เรื่องตรงนี้อยู่แล้วนะ คือ speed test คุณจะ test ได้ไม่ถึงแบบ 600 คือเต็มที่เนี่ยน่าจะประมาณ 400-500 นะครับ ไม่เกินตรงนี้ละ ต่อให้คุณจับ N77 หรือ N78 หรือ N79 ก็ตามนะ คุณจะได้ความเร็วล็อกแค่เท่านั้นแหละ รองรับ SA NSA ครับ แต่ว่าก็เรื่องนี้เนี่ยอยู่ที่ carrier ด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นตามสเปคมันรองรับ แต่ว่าเรื่องตาม carrier เนี่ยก็ดูอีกที Wi-Fi 6 แล้ว speed ก็ทั่วๆไปครับ 500-600 เมกะบิต per sec Connectivity เนี่ย iPhone เป็นหนึ่งในมือถือที่ไว้ใจเรื่องนี้ได้มากที่สุดอยู่แล้ว ไม่ว่าคุณจะไปมุมไหนบนโลกเนี่ย คุณใช้โมเดลไหนของ iPhone ก็ตามเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่นะ ไปที่ไหนก็ใช้งานได้โอเคหมด แล้วอยู่ในบ้านเราเนี่ย configuration ต่างๆ ครบ แล้วตัว iPhone SE Generation 3 เนี่ยใช้ eSIM ได้ด้วยนะครับ iOS เวอร์ชัน15.4 เนี่ยสามารถแปลงตัว SIM Physical SIM ของ AIS นะครับ ไปเป็น eSIM ในเครื่องแล้วก็โยนซิมการ์ดทิ้งไปได้เลยได้แล้ว ตอนนี้ก็ถ้าใครใช้อยู่นะครับ ก็กดได้นะ สแกนนิ้ว Touch ID นะครับ ทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้วว่ามันเป็นการ สแกนนิ้วที่ยอดเยี่ยม Haptics ยอดเยี่ยมเช่นเคย แล้วก็ตัวปุ่ม Home เนี่ยไม่ได้เป็นปุ่มจริงแต่อย่างใดนะครับ iPhone 8 เชื่อว่าหลายๆคนรู้แล้วว่ามันเป็นปุ่มแบบปุ่ม Virtual แต่ว่าใช้ตัว Taptic Engine ของ iPhone เนี่ยมาเป็นตัวที่ทำให้มันสั่นแล้วรู้สึกเหมือนเรากดปุ่มจริงๆ ลงไปแทนอันเนี้ยมันโอเคมาก เอาจริงๆ ผมไม่ได้ใช้ตอน iPhone 8 iPhone 8 Plus บ่อยขนาดนั้น แต่ว่าเนี่ยมันรู้สึกค่อนข้างดีมากๆเลยครับ กล้องหน้าก็ไม่ค่อยได้ใช้ แต่ว่าจริงๆ ดูแล้วก็ไม่ค่อยได้แย่ ลำโพงสนทนาไมโครโฟนและพวกนี้ผมบอกไปหลายรอบแล้วว่า เรื่องของพวกนี้ Apple ใส่ใจกว่าเจ้าอื่น ยิ่งในยุคนั้นเนี่ยใส่ใจกว่ามากๆทำให้ฮาร์ดแวร์ตรงนี้เนี่ยยังค่อนข้างโอเคอยู่ แล้วก็คิดว่าโอเคกว่าเรือกลางหลาย ๆ ตัวในปัจจุบันนี้ด้วยซ้ำโดยเฉพาะตัวลำโพงเนี่ยลำโพงผมรู้สึกว่า โอเคมาก ๆ เลยนะ แล้วก็น่าจะเอาตัวพวกเรือกลางทุกเจ้าเนี่ยอยู่สบาย ๆ เลยสำหรับ SE ซึ่งก็น่าแปลกใจเหมือนกันเพราะว่าไม่น่าเชื่อว่าลำโพงจากสมัย iPhone 8 มันจะยังดีในปัจจุบันนี้ได้ขนาดนี้ โอเค ถึงเรื่องแบตเตอรี่แล้ว จริง ๆ ก่อนซื้อ SE มาเนี่ย ผมก็ดูรีวิวเรื่องแบตเตอรี่มาเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็ได้ฟังมาเนี่ยได้ผลต่างกันมากๆ คนนึงบอกว่าไม่ใช่ iPhone ที่แบตเตอรี่อึดเลย อีกคนนึงบอกว่าเป็น iPhone ที่แบตเตอรี่ใช้ได้ อีกคนนึงบอกว่าอยู่ได้ประมาณ Pixel 6 อีกคนนึงบอกแบตเตอรี่ดีเยี่ยม คือมันเสียงแตกมากๆเลยอะผมไม่รู้ว่าใครใช้หรือไม่ได้ใช้อะไรยังไง ไม่รู้ แต่เนี่ยคือประสบการณ์ที่ผมใช้มาจริงๆ 5 วันนะครับ ผมจะบอกอะไรให้นะ แบตอึดแบบน้องๆ iPhone 13 mini เลย น้องๆ iPhone 13 mini ประมาณไหน ประมาณ iPhone 12 Standby Time ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ อย่างผมหลับคืนนึงเนี่ย ประมาณ 8 ชั่วโมงใช่ไหม ตัวแบตเตอรี่ตอนนอนเนี่ย 100%ตื่นมาเหลือประมาณ 94 ก็ถือว่ารับได้นะ คือ iPhone SE 2 ครับ ผมรู้ว่าแบตเตอรี่มันเหยห่วยมากๆ แต่ SE 3 เนี่ย จะบอกว่าไม่ได้ด้อยเลย แล้วก็ถ้าเทียบกับ Pixel 6 ที่ใช้จริงๆ เนี่ย ผมรู้สึกว่าตัวเนี่ย ผมไว้ใจในการใช้งานประจำวันมากกว่า Pixel 6 Screen on Time ประมาณ 4 ชั่วโมงครึ่งถึง 5 ชั่วโมงใช่ไหม Pixel 6 Pro Screen on Time ประมาณ 4 ชั่วโมงถึง 4 ชั่วโมง 45 5 ชั่วโมง แล้วแต่วันนะครับ ตัว SE Generation 3 เนี่ย Screen on Time ผมได้ประมาณ 5 ชั่วโมงถึง 5 ชั่วโมง 40 หรือบางวันเนี่ยอาจจะเกือบๆแต่ 6 ชั่วโมงด้วยซ้ำทุกอย่าง Screen on Time ทุกเครื่องที่ผมใช้เนี่ย คือแบตเตอรี่เหลือประมาณ 15%นะครับ คือ 4 ชั่วโมงอย่างแบบของ SE เนี่ย 5 ชั่วโมงเนี่ยคือ 100ถึง15 นะ ไม่ใช่100จาก0อันนี้ลืม clarify หลายวิดีโอแล้ว เพราะว่าจริงๆ ผมไม่ได้เป็นคนใช้แบตเตอรี่โทรศัพท์ให้มันแบบศูนย์จริงๆ อยู่แล้ว เพราะมันไม่ดีต่อสุขภาพแบต จริงๆ ชาร์จ100ก็ไม่ดีแหละ แต่ว่าก็ดีกว่าเหลือศูนย์เพราะฉะนั้นใน rate 5 ชั่วโมงถึง 5 ชั่วโมงครึ่งเท่าๆกับ iPhone 13 mini หรือว่าแย่กว่านิดหน่อยเนี่ยมันยอดเยี่ยมนะครับ ยิ่งคิดว่าเป็น form factor นี้แล้วก็แบตเตอรี่ไซส์ขนาดนี้แล้วสำหรับผม iPhone SE Generation 3 เป็น iPhone ที่แบตอึดครับ แต่ถ้าคุณเล่นเกมเยอะๆเนี่ย อย่าง Pokemon Go Pokemon Go ไม่เท่าไหร่ อย่าง Wild Rift เนี่ย มันสูบแบตมากๆ เกมนึงเนี่ย เอาคุณลงได้ถึง 15-20%เลย ซึ่งมันเยอะมากๆ แต่ถ้าคุณใช้งานทั่วๆไป Instagram Facebook Line อะไรพวกนี้เนี่ย มัน สบายๆครับ ซึ่งผมเชื่อว่าคนที่ซื้อไปส่วนใหญ่ใช้งานประมาณนั้นอยู่แล้ว ไม่ค่อยน่าจะได้เล่นเกมจริงจังมากๆ เพราะว่า target ที่ซื้อเนี่ย อย่างที่ผมบอกไปว่ารู้สึกว่าน่าจะเป็นคนที่ใช้มือถือน้อย หรือว่าเป็นคนที่ใช้เป็นเครื่องสำรองอะไรพวกนี้ หรืออย่าง use case ที่ผมใช้ iPhone อยู่ก็คือเอามาเป็นเครื่องโอนเงินของแอปพลิเคชันธนาคารในประเทศไทยอะไรพวกนี้ก็โอเค แล้วก็ใช้เป็นเครื่องสำรองเนี่ย อันเนี้ยเข้ากับความต้องการมากๆเลยจริงๆ โอเค เรื่องกล้องครับ iPhone SE Generation 3 เนี่ย กล้องเป็นฮาร์ดแวร์จาก iPhone 8 แล้วก็ SE Generation 2 ก็จริง แต่ว่าตัวฟีเจอร์ของในกล้องเนี่ยนะครับ จะมีโหมด Photographic Style มาให้เราด้วยเหมือนกับใน iPhone 13 Series ก็คือเลือก Standard Rich Contrast เลือกความอุ่น เลือก Contrast อะไรพวกนี้ได้โอเคเลย แล้วก็มีกล้องอยู่ตัวเดียวตรงนี้นะครับ ไม่ได้มีกล้องคู่อะไรแต่อย่างใด ซึ่งมันใช้ได้ มันค่อนข้างใช้ได้เลยครับ คือไม่ได้คาดหวังว่าจะได้พูดคำว่าใช้ได้ หรือว่าค่อนข้างใช้ได้เลย เพราะว่ามันเป็นฮาร์ดแวร์ที่เก่ามากแล้วนะครับ แต่ว่าในใจก็แอบหวังลึกๆแหละ เพราะว่า Pixel 5 ก็ใช้เซ็นเซอร์ IMX 363 ตั้งแต่ Pixel 2 ซึ่งมันก็ทำผลงานได้โอเคถูกไหม แต่ iPhone ไม่ได้มีชื่อเรื่อง computational photography ที่โหดขนาด Google ก็เลยไม่ได้แน่ใจว่าจะทำได้หรือเปล่า จริงๆเนี่ยภาพถ่ายหลายๆภาพถ่ายออกมาผม ไม่ได้รู้สึกว่ามีความต่างกับ iPhone 13 Pro เลยอะคือ iPhone เนี่ยที่ผมใช้มาเลยนะ ตั้งแต่ผมได้จับ 12 จริงจริงๆจังๆเนี่ยที่เอามาเป็นเครื่องหลักจริงๆเนี่ยคือ ภาพถ่ายตั้งแต่ 12 จนถึง 13 Pro ที่ผมใช้มา มันไม่ได้มีความต่างขนาดนั้น ถ้าเราดูเฉยๆ ต่อให้เอามาวางเทียบซ้ายขวาเนี่ย ก็ยังเลือกไม่ถูกนะว่าภาพไหนมาจากอะไร ถ้ามันไม่ได้เป็นภาพในสภาวะแสงแย่นะครับ อันนี้คือในสภาวะแสงปกติถึง indoor ที่ค่อนข้างมีแสงในระดับหนึ่ง ตรงเนี้ยผมรู้สึกว่าแยกไม่ออกเลย คือผมเคยเห็นคนทำ blind test ตรงเนี้ยแล้วแยกกันไม่ออก คือผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆว่ามันไม่ต่างกันมากเลยเรื่อง processing ของ Apple คือถ้าคนเทียบ iOS ต่างเวอร์ชันเนี่ย iOS เวอร์ชันปัจจุบันกับ iOS แบบ iOS 12 13 เนี่ย ตรงเนี้ย processing ต่าง หรือว่า iPhone รุ่นเก่าที่ไม่มีตัว Deep Fusion เนี่ย อันเนี้ยต่าง แต่ว่าถ้าเริ่มรุ่นที่มี Deep Fusion แล้วเปิดได้ขึ้นมาแล้วอะภาพแทบจะเหมือนกันหมดเลยใน iOS เวอร์ชันเดียวกัน character คือเป็นวุ้นอะไรพวกนี้ถูกไหมล่ะ มีหมด ตัวเนี้ยก็เป็นครับ คือถ้าภาพตัวเนี้ยเทียบกับภาพ iPhone 8 Plus ที่ได้ลองหยิบมาถ่ายเทียบกันเนี่ย ภาพของ iPhone 8 Plus จะมีความธรรมชาติมากกว่า อาจจะมี noise มากกว่า แต่ว่าก็ธรรมชาติมากกว่า ถ้าเป็นภาพของ SE เนี่ยจะเหมือนกับ 13 Series มากกว่า หลายๆ คนไม่ชอบ ผมก็ไม่ชอบเช่นกันครับ วิดีโอถ่ายที่ 4K 60 fps ซึ่งได้เท่าเรือธงบางรุ่นเลยนะ แต่ว่าก็ถ่าย HDR อะไรพวกนี้ไม่ได้นะครับ แล้วก็แหละแน่นอนว่างานวิดีโอของ iPhone เนี่ยก็ยังเทพเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นใน iPhone SE Generation ที่ 3 เนี่ย งานวิดีโอถ้าเทียบกับ Android ในระดับราคาเดียวกันเนี่ย ก็ตบยับหมด ปัญหาเรื่อง flare เนี่ย ตัวนี้มีนะครับ มีปัญหาเรื่อง flare เหมือนกันที่ว่าเป็นเขียวๆอะไรพวกนี้นะครับ เยอะเท่าพวก 13 Pro 13 Pro Max ไหม ไม่ได้ เท่าแต่ว่าก็ยังน่ารำคาญสายตาพอๆกันอยู่ เครื่องจริงมันคือกล้อง iPhone 8 ที่ได้รับ power up จาก A15 Bionic ประมาณนั้นเลยครับ อีกอย่างที่อยากจะโน้ตให้ iPhone SE Generation 3 เนี่ยคือเวลาคุณถ่ายรูปออกมาแล้วนะครับ หรือว่าคุณถ่ายวิดีโอเนี่ย หลังจอมันอาจจะดูแบบแย่มาก ไม่ชัดไม่คมเลย ลองแตะ double tap ซูมเข้าไปหน่อยครับ กล้องมันคมใช้ได้ดี มันเป็นที่จอเองที่แสดงผลและภาพมันดูห่วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าเพิ่งคิดว่าถ่ายมาแล้วมันรูปมันแบบมันกากมาก ก็ตรงนี้เป็นเรื่องที่พบเจอมากับตัวนะครับ ตอนแรกคิดว่าทำไมรูปมันไม่คมเลยอะไรแบบนี้ แต่ว่าพอลองซูมหรือขยายแล้วลงคอมเนี่ย มันก็ใช้ได้โอเคนะครับ ก็นั่นแหละคือกล้องของ iPhone SE โอเค ต่อมาคือเรื่อง iOS หลายๆคนโอเคเรื่อง iOS อยู่แล้วนะครับ น่าจะรู้เป็นอย่างดี การใช้งานของ iOS 15.4 บน iPhone SE Generation 3 เนี่ย ผมไม่รู้สึกต่างกับการใช้งานบน iPhone 12 iPhone 13 mini iPhone 12 mini เลยนะครับ เหมือนกันทุกประการ จอ 60 Hz เท่ากัน ความลื่นไหลเท่ากัน A15 Bionic ไวเท่ากัน กดแอปแตะปุ๊บมาปั๊บเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงเลย คุณได้ประสบการณ์การใช้งาน iOS เต็มๆ แล้วก็แน่นอนเรื่องการอัปเดตเนี่ย iOS เป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้ว ก่อนจบเนี่ยอยากจะพูดถึงเรื่องราคาแล้วก็กลุ่มเป้าหมาย แล้วก็การตัดสินใจในการซื้อ SE Generation 3 นะครับ คือจริงๆเนี่ยถึงแม้ว่า SE Generation 3 เนี่ยรีวิวที่ผมได้ใช้งานมาเนี่ยจะฟังแล้วดูโอเคก็จริง แต่ว่าคุณคิดถึงภาพคุณถือ iPhone 8 เข้าไว้ครับ มันคือผมไม่ได้แนะนำตัวนี้ทุกคนเลย ยิ่งคนที่มีมือถือจอขอบบางๆมาก่อนแล้วเนี่ย ยิ่งไม่แนะนำเลยนะครับ คือ SE เนี่ยมันแบบ มันค่อนข้างเฉพาะกลุ่มนะ เอาจริงๆแล้วอะถ้าคุณไม่รักแพลตฟอร์มนี้จริงอะครับ ถ้าคุณไม่รักไซส์นี้ body นี้จริงๆอะผมบอกเลยว่าคุณมีปัญหากับการใช้งานแน่ๆ คือคนที่จะโอเคเนี่ยจะเป็นคนที่ใช้ iPhone 8 อยู่แล้ว ใช้ iPhone 6 อยู่แล้ว แล้วสลับมาใช้ SE เนี่ย ผมว่าคนกลุ่มนี้โอเคแน่นอน เพราะว่ามันคือแพลตฟอร์มที่เขาคุ้นชิน แต่ว่ามันคือ form factor ที่เขาคุ้นเคยและใช้งานมานาน แต่ว่าถ้าคุณเป็นคนที่เพิ่งเปลี่ยนมาใช้ iPhone 11 Pro เปลี่ยนมาใช้ iPhone 12 mini เปลี่ยนมาใช้ 13 mini แล้วคุณอยากมาลองเล่น SE ขึ้นมาเนี่ย ผมแนะนำให้ลองไปจับแล้วก็รู้สึกด้วยตัวเองที่ช็อป Apple อยู่มีทั่วประเทศอยู่แล้ว ก่อนที่คุณจะซื้อมาใช้จริงๆนะครับ หรือไม่คุณสั่ง Apple Store ออนไลน์เนาะมันคืนของได้ 14 วันอยู่แล้ว ถ้ามันไม่โอเคนะครับ ซื้อมาลองใช้ก่อนอย่าเพิ่งปักใจ 100%ว่าเนี่ยจะเป็นมือถือเครื่องใหม่ของฉัน ถึงแม้ว่าแบตเตอรี่มันจะโอเค ประสิทธิภาพมันจะดีเยี่ยม มันจะจับ 5G ได้ แต่ว่าคือที่ผมแนะนำจริงๆเนี่ยเป็นเครื่อง backup หรือในกรณีของผมเนี่ยเป็นเครื่องที่แบบเอาไว้ทำธุรกรรมโอนเงินอะไรพวกนี้ หรือว่าเป็นเครื่องที่เรามีไว้แล้วอุ่นใจในกระเป๋าอะนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องตัวนั้นได้ดีนะ แล้วก็ด้วยราคาที่ประมาณหมื่นกลางๆเนี่ย ผมมองว่า Android หลายตัวเนี่ย ถ้าเอามาใช้เป็นเครื่องหลักยังน่าเล่นกว่า ตั้งแต่ appearance อะครับ แล้วยิ่งคนที่ต้องการจอที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ประมาณนึงเนี่ย คนที่ต้องเล่นเกมหน่อยเนี่ย ผมว่ากัดฟันเพิ่มขึ้นไปซื้อตัวอื่นดีกว่า SE เนี่ยสำหรับผมมันดีพอแค่เป็นเครื่องสำรองเท่านั้นนะครับ ให้ผมใช้เป็นเครื่องหลักจริงๆก็คงไม่เอาหรอก แต่ถ้าคุณชอบจริงๆก็อีกเรื่องนะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับรีวิว iPhone SE Generation ที่ 3 ปี 2022 เร็วแรง แต่ไม่น่าใช้ว่ะจริงๆ ก็ประมาณนี้แหละครับ วันนี้ผมแทนจาก Rule Of TAN's Channel ลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ